ต่อ อันนี้เป็นหารแล้วเนาะ โอ้ อ่ะว่ามา สูตรมาก่อนสูตรสูตร
อืม
ล่างดิฟบนใช่ไหม
ล่าง
อ่ะดิฟบนดิฟบนได้เท่าไหร่
ศูนย์
ศูนย์อืมลบบนดิฟล่างอ่ะ อ่ะดิฟล่างได้เท่าไหร่
สอง
อือฮึ ส่วนล่างยกกำลังสอง โอเค ข้างหน้าเนี่ยได้ศูนย์ ข้างหลังได้ลบนะ ส่วนล่างยกกำลังสอง จริงๆถ้าจะตอบเป็นอย่างนี้มันก็จบแล้วนะล่างยกกำลังสองหรืออยากจะแจกพหุนาม ไม่แจกดีกว่า <laughs> เออตอบอย่างเงี้ยจบละ โอเคไหม เนาะเนาะ อ่ะข้างขวา มาล่างดิบบน ลอกไม้เฉยใช่ป่ะอ่ะดิบบนว่ามา ดิฟตัวบน
อืม ก็
ก็หนึ่งใช่ป่ะ
อืม
เออลบบนดิฟล่างมา อ่ะดิฟตัวล่าง
อืมเหมือนกัน
ก็หนึ่งเหมือนกันส่วนล่างยกกำลังสอง โอเค เอ่อ ข้างบนจะเป็น x บวกหนึ่งลบ x แล้วไงต่อ ใช่ไม่ใช่ ถูกไหม เพราะต้องแจกลบนะตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ย ต้องแจกลบนะเห็นป่ะ นะฮะเป็นลบ x บวกหนึ่งนะ ข้างล่างก็เป็น x บวกหนึ่งนะครับ อุ้ยสี เพราะนั้นคำตอบก็คือ เอ่อ ได้เท่าไหร่นะสองใช่ไหม จบ เรียบร้อย เท่านี้ โอเคไหม